โอเค อันนี้นะครับ บี เอ็ม นะครับ E สี่หก นะครับ สามสองสาม นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ เครื่อง ต้องบอกว่าเครื่องมันร้อนตอนรถมันจอดใช่ป่ะ เพราะว่ามันคือเจ้านี่ใช่ไหมครับ ฟรีปั๊ม ฟรีปั๊มทำหน้าที่อะไรครับ
ลม
เนี่ยนะครับ มันก็คือถ้าเกิดว่าฟรีปั๊มมันไม่ทำงานก็คือไม่มีลมนะครับ เป่าไม่มีลมเป่าตัวเครื่องใช่ป่ะ ก็แค่นั้นนะครับ ก็แค่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ แต่ทำไมเวลาเราวิ่งแล้วมันมันหายร้อนอะ
ไม่ลมลมมันเป่าข้างหน้าช่วย
เพราะว่า อ๋อ พอดีมันมีลมช่วยนะครับ ก็คือก็ก็เนี่ยครับ แต่ก็รอดนะครับ มาถึง แต่ถ้าเกิดอาการอื่นที่ฮีทคืออะไร เช่นหม้อน้ำแห้งเนี่ย ถ้าหม้อน้ำแห้งมันก็
ขึ้นไป
เตือนเนาะ แต่อันเนี้ยไม่มีโชว์ มันจะไม่โชว์นะครับแค่
ถ้ารถติดนานๆจะขึ้นถ้าถึงไม่มาก็
ใช่ แต่ก็คือเออ แล้วทำไมแอร์มันเย็นน้อยลง
ใช่ก็ระบายไม่พอ
เพราะ เพราะว่าอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ก็ลองดูนะครับ ใครใช้รุ่นนี้นะฮะ